สวัสดีครับ วันนี้ครัวภรรยานะครับ คุณผู้ชมครับ จะพามาชม กระดิ่งเงินกระดิ่งทอง นี่แหละ ตัวกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะครับ คุณผู้ชมครับ เลี้ยงมาสองปีแล้ว สองปีได้เนาะ เขาเลี้ยงมาสองปีแล้ว ประมาณสองปีกว่าๆนี่แหละนะครับ แล้วก็มีปีหกสอง ปลายปีหกสอง เริ่มตาย แล้วก็ช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมานี่ก็ปีหกสามก็ตายหลายคือกันเกือบหมดนะครับ จากที่เป็นพันๆตัว แต่ว่าตอนนี้ก็เบิ่งเบิ่งกันครับ กำลังเปลี่ยนเปลี่ยนข้าวตอกครับ นี่นะครับ เบิ่ง อันนี้อยู่ในโหลครับ อยู่ในโหลปึ๊บ การเลี้ยงนะครับ การเลี้ยง การเลี้ยงเฮาก็สิใส่โหลไว้นะครับ นี่นะครับ เลี้ยงไม่ยากนะครับ ใส่โหลแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีน้ำนะ น้ำก็ใส่สำลีนะครับ เขาจะขึ้นมากินเอง นี่นะครับ อาหารนะครับ การให้อาหารก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ข้าวตอก อันนี้คือข้าวตอกนะครับ หนึ่งกิโล อันนี้ซื้อที่ตลาดนะครับ หนึ่งกิโล หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เห็นเห็นเลยครับ หนึ่งกิโลก็ถุงเบ้อเร่อเลยนะครับ เทียบกับฝ่ามือก็ใหญ่นะครับ นี่นะครับ เลี้ยงเพื่ออะไรก็ตามความเชื่อแล้วนะครับเนาะก็เป็นการเรียกโชคลาภนะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่ทำมาค้าขายนะครับ ถ้ากระดิ่งเงินกระดิ่งทองเพิ่มประชากรนะครับ หรือภาษาอีสานว่ามันแพร่นะครับ เลี้ยงแล้วมันขยายพันธุ์ออกมาหลายๆนี่ก็ จะมีโชคมีลาภ เพิ่นว่าจั่งซี้แหละนะครับ หรือพี่น้องอยาก ทราบข้อมูลนะครับก็สามารถ ค้นหาข้อมูลได้ทาง Google นะครับก็พิมพ์ไปเลยนะครับ กระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะครับ แมลงนะครับเป็นแมลงที่ นำมาเลี้ยง เพื่อความ เป็นสิริมงคลนะครับสำหรับผู้ที่เพิ่น นับถือนะครับเนาะเป็นความเชื่อเป็นความเชื่อครับ สำหรับครัวภรรยาแล้วก็ เห็นมันมีชีวิตนี่แหละนะครับแล้วก็ เลี้ยงแล้วก็เลยได้ลุ้นนะครับได้ลุ้นว่ามันออกลูกออก หลานออกมา หลายขึ้นหลายขึ้นจั่งซี้ก็ได้ลุ้นครับเพราะว่าเอามาที่แรกๆนะครับเอามาที่แรกๆประมาณสิบ สิบตัวนะครับประมาณนั้นนะ เอามื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมื้อหน้าสิมา บอกวิธีคั่วข้าวตอกแตกนะครับ ข้าวตอก ภาษาอีสานเอิ้นว่า ข้าวตอกแตกครับข้าวตอกแตก นะครับ เดี๋ยวมื้อหน้าสิเอาวิธีการคั่วข้าวตอกแตกมาให้เบิ่งเด้อนะครับสำหรับมื้อนี้ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ